อุ้ยขอบคุณครับ
มาจำได้ฉันก่อน เอายัง เอาเลย
ครับผม
อ่ะให้น้องๆสองคนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับจูเนียร์ปณชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับมาร์คจิรธนินครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับวันนี้พูดถึงงานวันนี้มาร่วมเดินพรมนิดนึงค่ะ
ครับ
ของผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะวันนี้คนมาร่วมงานเยอะแล้วก็แฟนคลับค่อนข้างเยอะๆมากครับผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยจนถึงตอนนี้ครับ
ก็ พรมเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็คือรู้สึกว่า ถูกใจเพราะว่าเมื่อแบบว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเราเพิ่งได้รับภารกิจในการคิดชื่อคิดสีด้อมแล้วก็สีเหลืองเป็นหนึ่งในสีด้อม
อ
อ๋อใครเป็นคื
ครับผม
ม
นคิดครับใคร
ช่วยกันครับ
ช่วยกันคิด
ช่วยคิดแล้วก็ได้ออกมาเป็นสีเหลือง
เราเดี๋ยวอีกสีหนึ่งอ่ะ
ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
อ่า
ยังบอกไม่ได้
ได้เป็นสีเหลืองสีเหลืองประมาณนี้แหละ
อ่าอันนี้จะประกาศเมื่อไหร่เลย
ได้เป็นแบบนี้อีก เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับผม
เออนี้ครับเราชื่อด้อมประกาศไหม
ยังครับยังครับเดี๋ยวเราต้อง
พร้อมกันกับสี
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วสัญลักษณ์มีไหมหรือว่าเรายัง
มี
มีครับมีครับ
มีน่าจะประกอบเอ้ยน่าจะประกาศพร้อมกันทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าโลโก้ของเราอ่ะเรียกได้ว่าแบบว่าใช้เวลาในการแบบสร้างสรรค์นานมากเพราะว่าเราก็ต้องแบบว่าเลือกอันที่มันถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่กับเราไปได้ตลอดแล้วก็
เออ
represent ความเป็นเราครับผม
อืม
ทั้งน้องทั้งสองคนเป็นคนออกแบบร่วมกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราชอบอะไรเป็นพิเศษใน character ตรงนั้น
เรา
เอาอะไรใส่เข้าไปเป็นตัวเรา
คือเราอ่ะ
หมายถึงโลโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคอ่ะ
คือโลโก้ทั้งตัวโลโก้และตัวสีด้อมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคิดจาก character เราคือ
เออ
ถ้าสมมติว่าคนมองอ่ะจะรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นเหมือนแบบว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์อะไรเงี้ยคือจะมีความแบบสว่างเป็นกลางวันแล้วก็มีกลางคืนด้วยเพราะฉะนั้นโลโก้ก็จะมีความ
อืม
น่ารักแต่ก็มีความคมคมเข้มเหมือนกันครับ
จริงๆโลโก้จริงๆก็มา <laughs> จริงๆโลโก้ก็จะมาจากชื่อแหละเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่ะงงอะสิงง งง ใช่
อ่าโอเคแล้วพูดถึงซีรีส์นิด
ครับ
ครับ
อืม
นึงโอเคถ่ายไปถึงไหนละ
เยอะแล้วครับตอนนี้ก็คือเกือบครึ่งคิวที่21แล้วครับก็เดี๋ยว
เกือบครึ่งเกือบครึ่ง
ใกล้ๆแล้วจะได้แบบว่าได้ดูกันละแต่ว่าสำหรับ
อ่า
part ของพวกเราสองคนก็คือวิศวะกับไฟฟ้าก็จะเป็น
ครับวิศวะไฟฟ้า
ช่วงปีหน้าเลยครับผมแต่ว่าเร่งถ่ายทำกันอยู่
อ่า ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่สองที่มาเจอกันเนาะแล้วก็
ครับ
character เรื่องหนึ่งกับเรื่องสองต่างกันมาก
สุดขั้ว
เรียก ได้ว่าสลับกันเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่อง
อ่า
Cherry Magic อ่ะผมจะเล่นเป็นมินมินจะเป็นเด็กที่น่ารักสดใสจินตาเขาก็จะเป็นคนเก็บตัวเงียบๆนี่ก็จะเป็นแบบว่าฝ่ายรุกเขา
เออ
แต่พอมาเป็นวิศวะกับไฟฟ้าก็จะสลับกันอันนี้ก็จะเป็นพี่ไฟฟ้ามาจีบน้องวายแทนครับ
อ่าค่ะอะไรพูดถึงจูเนียร์ก่อนดีกว่า character ตรงกับเราไหม
100%ครับเรียกได้ว่า90ถึง100 เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแทบที่จะไม่ต้องเวิร์กช็อปอะไรเลยแล้วก็
เออ เออ เออเออ
เวลาเข้าไปพูดบทเนี่ยก็เหมือนพูดเป็นตัวเองครับ
อ๋อค่ะแล้วมาร์กล่ะ
เหมือนกันทั้งคู่ครับเพราะว่าอย่างผู้กำกับพี่นิวเขาก็บอกว่าก็คือ cast มาตรงเลยก็
ค่ะ
ในตัวละครเป็นยังไงตัวจริงก็อย่างนั้นแหละครับ
ครับ
เราจูเนียร์ชอบอะไรใน ซีนไหนดีกว่า
ซีนไหนหรอ
ที่มันถ่ายไปแล้ว ที่มันดูเป็นมา ร์คเป็นตัวละคร
จริงๆก็ดูเป็นมาทุกซีนนะ
คือซีนที่แบบว่าสำคัญสำคัญอ่ะมันยังไม่ถูกถ่ายไปแต่ว่าเราก็ถ่ายไปบ้างแล้วล่ะแต่ก็จะมีจริงๆที่ถ่ายมาก็ชอบทุกซีน
<laughs> อืม อืม
โดยเฉพาะซีนที่ต้องเกี่ยวข้องกับการกินอาหาร
ครับ อ่า
อืมเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะกินอร่อยมาก
เพราะมันอร่อย
อย่างเวลาเข้าซีนที่แบบว่ากินอาหารด้วยกันเงี้ยผมก็จะแบบว่าได้กินแค่แบบคำสองคำแต่ว่า
แต่ว่า แต่ในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้ เพราะว่าเวลาแบบว่าสมมติเราไปกินข้าวกันสองคนเงี้ยจูก็จะเป็นคนที่พูดซะส่วนใหญ่ แล้วก็พูดไปด้วยแต่ก็กินเยอะด้วยนะ
อ่า
อืม
นี่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่กินน้อย
ผมก็ฟังฟังไปเรื่อยๆก็ค่อยๆกินอะไรเงี้ยแล้วเวลาเข้าซีนอะไรเงี้ยพี่ไฟฟ้าเขาก็จะเป็นคนอย่างนั้นก็จะกินเยอะๆหน่อยพี่จูเขาก็จะได้กินเยอะ
ครับ
ก็อร่อยไป
ก็ได้อะไรไปมาเป็น
ครับ
food fighter แล้ว อ่ะแล้วดูแลตัวเองกันยังไงในตอนนี้คือมีทั้งงานแล้วก็ทั้งอะไรหลายๆอย่างด้วย
โอ้โห
เคล็ดลับการดูแลตัวเองให้หล่อขนาดนี้
แล้วแบบว่า รัดกุมสุดๆ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเราทั้งสองคนคือเหมือนกับมีหลายโปรเจกต์ที่เราจะต้องแบบว่า manage ให้มันตรงตารางอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ คือเหมือนได้รับภารกิจมาจากแบบว่าทางพวกพี่ๆเขาด้วยว่า อาจจะต้องมีแบบว่า เปลี่ยนลุค
อ่าอาจจะต้องดูโตขึ้นอะไรอย่างนั้นครับ
มากขึ้นแบบว่าดูโตขึ้น เราก็ต้องแบบว่าหันมาใส่ใจสุขภาพ คือช่วงหลังถ้าเห็นถ้าตาม story จูจูก็จะแบบว่าตีแบดกับพี่เต แล้วก็ช่วงหลังก็กิน clean มากขึ้น ถามมาร์กได้เพราะเมื่อเช้ากิน clean
แล้วมาร์กอ่ะ
ผมก็เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าลุคของเราทั้งสองคนมันจะต้องโตขึ้นเราก็อาจจะต้องมีการออกกำลังกายเพื่อที่ให้หุ่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะแต่มาร์กไม่ค่อยออกมาสังสรรค์เลยนะทำยังไงให้น้องออกมาจากบ้านได้บ้างอ่ะ
จริงๆนางออกนะครับ แต่ว่านางจะแบบว่าออกแบบเงียบๆนางก็ออกแบบไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่
ออกมาไม่เปิดเผยเพราะว่าเราไม่เปิดเผยหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ ออกออกโอเคโอเคออก
อ่า
ออกแต่ว่าถ่ายบ้างหรือไม่ถ่ายบ้างก็แล้วแต่
อ่า
หมายถึงใครถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง
ไม่ หมายถึงว่าทางคู่แหละครับ
แปลว่าเขาออกไปกับเรา
ไม่
จีตอบหน่อย
ไม่คนมีแต่ขอทิชชู่ครับ
เหงื่อแตกอ่ะเหงื่อแตก
ขอทิชชู่ครับ
ไม่พี่ถามเฉยๆก็แบบเอาก็ในเมื่อจูรู้ว่ามาร์คออกตอนไหนอ่ะ
พี่เขาถามเก่งเกินช่วยด้วย
ไม่จูในเมื่อจูรู้ว่ามาร์คออกไหนก็บอกว่าออกไปด้วยแสดงว่าออกไปกับเรา
ใช่ ใช่ครับมีบ้างครับ เราก็ออกไปด้วยกันบ้างครับ ใช่เพราะว่า
แล้วปกติพอออกไปด้วยกันเราไปรับเขาหรือเขามารับเรา
เรา ก็ บางทีก็ต่างคน
ปูสัตว์ทำไม
เรามาเจอกันที่ร้านอะไรอย่างนั้น
บางทีก็ต่างคนต่างขับรถไปครับ
อ๋อ เราเคยไปรับเขาไหม
เคยเอ้ยเคยปะ
เคยแล้ว
แต่ว่าผมเคยนั่งรถเขาแน่ๆ100%
ชอบให้เขาไปส่งหรือชอบไปส่งเขา
จะเอาให้เขาไปส่งว่าเมื่อกี้เกียจขับรถ
โอ้ขี้เกียจ
ขี้เกียจขับ
เอาจริงเอา
ขับ
รถรถติด
จริงผม
รถดีไหมดีไหม
ฮะ
เขาขับรถดีมากเขา
ก็ดี
อ่า
ขับรถดีมากเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเทียบกันนะรถจูอาจจะดูเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนจูก็ไม่ได้เรียบร้อยหรอกรถจูรกเอาง่ายๆแต่ว่ารถมาร์กอะสะอาดตลอดเพราะเขานี่เขาเอารถไปล้างทุกๆอาทิตย์จูก็ทุกๆ
เอาไม่ปกติเหรอ
ไม่ปกติ
อ้าวเหรอ
นี่ล้างทุกเดือน
โอ้โห
เราชอบให้เขานั่งรถไหม
ชอบไหมก็ชอบนะเพราะว่าไม่เหงาไงมีคนคุยด้วย
แล้วชอบเขาไหม
อุ้ย
หลังเปียกดูสิ
โอ้ โอ้ตอบว่าอะไรอ่ะชอบแหละชอบ
หลังเปียก
เออ
หลังเปียก
อ๋อ
ครับ
อ่ะโอเคนั่นแหละตามนั้น
ครับ
เออ
ขอแค่ฝากแฟน
อ่ะอันนี้ฝากมั่งอ่ะอาจจะถือให้
นะ
โอ้ช่วยด้วย
อ่ะโอเคอ่ะมา
ช่วยหน่อย
หายใจไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
เออ
โอเคครับ ก็ฝาก Perfect 10 Liners นะครับ
ครับ
สายรหัสเทวดาก็ของผมจะอยู่ใน part ของวิศวะกับไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยครับเร็วๆนี้ครับผม
ลงรูปเยอะๆนะคะแฟนๆ
เวลาเราไปทานข้าวเราลงด้วยนะคะ story เรา
ได้เลยครับผม
จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ